ชอบหมอ ชอบวิศวะ โอ้ยเลือกไม่ได้ อยากได้ทั้งคู่อะฟังทางนี้ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล หรือเรียกสั้นๆว่า บี เอ็ม อี เหมาะกับน้องๆที่ชอบสายสุขภาพ เรียนหมอก็ดี แต่ก็ชอบเทคโนโลยี เอ๊ะ หรือเรียนวิศวะดีกว่า ภาคของเราก็เป็นอีก choice หนึ่งเลย เป็นที่แรกในประเทศไทยเลยด้วยนะ การันตีความเก๋าเก่าแก่แน่นอน หลักสูตรนี้เรียนทั้งหมด สี่ ปี ระบบการเรียนการสอนก็เป็นของอินเตอร์ล้วนๆ จบมาเนี่ยนึกว่าเจ้าของภาษา บรรยากาศการเรียนก็ดีมาก ห้องก็เนียบ อาจารย์ก็น่ารัก เพื่อนๆก็รักกันมาก ปานจะหยุมหัว
เรียนภาคนี้ทฤษฎีแน่น ปฏิบัติก็ไม่หวั่น จารย์จัดเต็ม
เต็มยังไงเหรอคะพี่
ก็เข้าแล็บ อ่านเปเปอร์ เลี้ยงเซลล์ ผ่าจานใหญ่ ทำหุ่นยนต์ ต่อวงจร เขียนโค้ด ไบโอเคม แคลคูลัส แมคคานิก พีคสุดธุรกิจยังมี
โห เยอะเว่อร์
เต็มพอยัง
ถ้ายังไม่พอก็อย่าลืมมาเจอกับพวกเราได้ในงาน MUopenhouse ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ